สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักนะคะของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ ซึ่งชาวราศีตุลนะคะคือผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะเป็นดวงโดยรวมนะคะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ Nine of Wands Nine of Wands นะคะเก้าไม้เท้า Devil ว้าว The Sun Seven of Wands Seven of Swords Nine of Pentacles The Magician The Moon Eight of Swords Six of Cups ไพ่ชุดนี้นะคะหน้าตานะคะสวยงามนะคะสีสันสวยงามนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันนะคะ Nine of Wands เก้าไม้เท้านะคะ คุณนะคะ มีความสุขมากมากนะคะโลดแล่นนะคะ ถึงคุณนะคะจะไปเจออะไรมานะคะแต่ มันเหมือนคุณ อยู่ได้ในทุกสถานการณ์นะคะเห็นไหมคะกางเกงก็ขาด กางเกงขาดนะคะ แต่คุณก็ ผ้าก็ขาดด้วยนะคะ แต่คุณเหมือน คุณทำได้นะคะคุณทำได้คุณประสบความสำเร็จนะคะถึงแม้ว่าจะผ่านความยากลำบากผ่านปัญหาอุปสรรคใดๆมานะคะ แต่คุณนะคะ รู้สึกมีความสุขที่คุณได้ผ่านปัญหาอุปสรรคนั้นมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของความรักก็ตามนะคะ สถานการณ์ที่คุณจะเจอนะคะ The Devil ถึงแม้ว่าคุณจะ เหมือน อยู่ในโลกกว้างเหมือนมีความสุขนะคะเหมือน แต่ก็ยังมีอะไรครอบงำคุณอยู่นะคะยังมีอะไรครอบงำคุณอยู่ ที่คุณยังออกไปไม่ได้จากสถานการณ์ตรงนี้นะคะ ถึงแม้คุณจะลั้นลานะคะแต่ว่า มันยังมีสถานการณ์บางอย่างนะคะที่ทำให้คุณ ยังออกไปจากสถานการณ์นี้ไม่ได้นะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ มีใครทำอะไรลับหลังคุณ ทำอะไรลับๆล่อๆ คุณนะคะ มองดูที่เป้าหมาย คุณพยายามที่จะไปให้ถึงเป้าหมายของคุณนะคะ เป้าหมายของคุณอาจจะ ลงเอยด้วยการแต่งงานนะคะอยู่เคียงข้างกันครองคู่กันตลอดไปนะคะ อยู่ครองรักกันนะคะ นี่คือเป้าหมาย ที่คุณ ตั้งใจไว้นะคะ แต่มันอาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะคะที่มีคนทำอะไรลับหลังคุณนะคะ ที่มีคนมาขโมยหัวใจของคุณไปนะคะ คุณทุ่มเททำทุกอย่างนะคะเพื่อให้มีชีวิตคู่มีความรักที่ดีนะคะแต่ว่าอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะมีบางคนนะคะ เข้ามาขโมยหัวใจ ของคุณไปนะคะ สิ่งที่คุณคิด คุณอยากสมหวังคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณพยายามเรียนรู้นะคะ คุณพยายามเรียนรู้ ต่างๆเขาชอบอะไรเขาทำอะไรนะคะเขาอยากทานอะไร คุณพยายามที่จะรู้แล้วก็ปรับตัวนะคะเพื่อที่ จะให้ความรักของคุณนั้นนะคะ สมหวังนั่นเองนะคะ The Sun นะคะ อยู่ที่การเรียนรู้นะคะเรียนรู้เพื่อปรับตัวเพื่อ ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะเพื่อมีความรักที่ดีที่สมหวังนะคะ ปัญหาต่างๆ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาต่างๆใดๆเข้ามานะคะ คุณสามารถที่จะจัดการได้ แล้วก็ที่สำคัญในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวราศีตุลคุณเป็นคนที่จะมีเสน่ห์นะคะ ในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ พูดกับใคร ใครก็หลง ใครก็เชื่อนะคะ แล้วก็คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือไม่บางคนบางท่านนะคะ อาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้ว คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในการขอพรในครั้งนี้นะคะ ปัญหาใดๆนะคะ คุณสามารถก้าวข้ามผ่านได้นะคะ ถึงแม้ว่า จะมีเรื่องให้คิดมาก ให้กลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ มีเรื่องหม่นๆนะคะ ในจิตใจของคุณบ้างนะคะ ก็ตาม แต่นะคะ โดยรวมแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะจัดการ กับตัวเอง สามารถที่จะจัดการกับปัญหาได้ ไม่ว่าใดๆเกิดขึ้นนะคะ ให้อนาคตนะคะ Nine of Pentacles บางคนบางท่านนะคะ บางคนที่ถูกขโมยหัวใจไปนะคะ เหมือนคุณยังรอคอยอยู่นะคะ คุณยังรอคอยอยู่ คุณยังมีความมั่นคงในความรักของคุณนะคะ ซึ่ง The Devil แม่หมอก็คือนะคะ สำหรับใครที่อาจจะมีปัญหานะคะ แล้ว อาจจะ ได้แยกย้ายกันไปนะคะ ห่างกันไปนะคะ เหมือนคุณยังลืมเขาไม่ลงนะคะ แล้วก็ The Devil นะคะ พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีปัญหากันนะคะ พวกคุณจะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และขอให้คุณอาศัยช่วงนี้นะคะ ช่วงที่คุณมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดนี้นะคะ ขอให้คุณพูด ดีนะคะ พูด ถ้าคุณไปง้อเขา เขาก็จะคืนดีกับคุณนะคะ เพราะว่า โดยตัวของคุณแล้วนะคะ คุณก็มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของความรัก ในครั้งนี้มากๆนะคะ คุณก็ยังรอคอยเขาอยู่นะคะ แต่ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณปังมากนะคะ ในเดือนนี้ การงานก็ปังนะคะ การเงินปังนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ให้สรุป Six of Cups คุณจะมีรักที่ รักไม่หวังผลตอบแทน รักที่จริงใจ รักที่บริสุทธิ์ เหมือนแม่รักลูกนะคะ หรือไม่ก็บางคนบางท่านอาจจะเจอรักที่รักต่างวัยแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เขาจะมามอบความรักความจริงใจให้กับคุณนะคะ หรือไม่ก็บางคนบางท่านนะคะ ถ้าเป็นสำรับอื่นนะคะ ก็จะหมายถึงนะคะ หกถ้วยหมายถึงคนรักเก่าย้อนกลับมานะคะ พวกคุณนะคะ ถ้าใครที่ห่างกันแล้วนะคะ ห่างกันไป พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ย้อนกลับมา คืนดีนะคะ ย้อนกลับมาพูดคุยกันติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้นะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ อาจจะกลับมาในสถานะไหนก็ตามนะคะ เพียงแต่ว่า พวกคุณก็ปรารถนาดีต่อกันนะคะ แล้วก็ ตัวของคุณเองนะคะ เหมือน move on อะ move on นะคะ คุณ move on คุณก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ อย่าง ละลายอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าจะผ่านเรื่องราวสะบักสะบอมมานะคะ แต่คุณก็ สามารถที่จะไปได้นะคะ ไปได้ต่อนะคะ move on ได้ต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ว่าไพ่ Oracle อยากบอกอะไรกับคุณ Getting to know each other เปิดเผยและแสดงความจริงใจนะคะ เปิดเผยและแสดงความจริงใจ ขอให้พูดคุยนะคะ ด้วยกันด้วยเหตุผลนะคะ ด้วยความรักนะคะ ถ้าใครอาจจะงอนกันนะคะ ขอให้พูดคุยกัน ใช้ความรักคุยกันนะคะ ในเรื่องของความรักอย่าใช้ทิฐินะคะ อย่าใช้อีโก้ นะคะ ความรักไม่ต้องการอีโก้ ความรักไม่ต้องการทิฐิ ว้าว This could be the one คนนี้คือคนที่ใช่ของคุณแล้วนะคะ คนนี้คือคนที่ใช่ของคุณแล้ว ใครที่มีคู่มีแฟนอยู่นะคะ คนนี้คือคนที่ใช่นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาทำให้คุณ มีเรื่องเครียดคิดมากนะคะ แต่คนนี้คือคนที่ใช่ของคุณนะคะ Forgiving and learning เรียนรู้และให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เรียนรู้และให้อภัยซึ่งกันและกัน ถ้าใครนะคะทำผิดพลาดพลั้งไปนะคะ อาจจะเผลอไผลไปบ้างนะคะ ถ้าเขานะคะยอมปรับตัวกลับใจนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เรียนรู้ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น ทำไมเขาถึง ไปคุยกับคนอื่น ทำไมเขา แอบปันใจ หรือไม่ก็ทำไมเขาเฉยชากับคุณนะคะ เรียนรู้นะคะ ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ถ้า บางทีอาจจะยังไม่สายเกินไปนะคะ ไม่ช้าเกินไป ก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจแล้วก็หันมาพูดคุยนะคะ กันได้นะคะ เรียนรู้และให้อภัยนะคะ คนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ This could be the one มีอะไรให้พูดคุยกันนะคะ ด้วยเหตุผลด้วยความรักนะคะ แต่ไพ่สรุปดีมากๆนะคะ แล้วก็ไพ่อนาคตของคุณก็ดีนะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ พวกคุณมีเกณฑ์ ถ้าใครที่มีปัญหากัน พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ดี ด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ชาวราศีตุลทุกคนนะคะ มีความรักที่ดีนะคะ ความรักที่จริงใจ ความรักที่ซื่อสัตย์นะคะ อยู่ครองคู่เคียงข้างกันนะคะ ตลอดไปนะคะ จนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะสำหรับใครที่คนโสดก็ขอให้คนได้เจอคนถูกใจนะคะ เมื่อเจอแล้วนะคะ เมื่อเจอแล้วก็ขอให้เรียนรู้กันไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ